เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและฝ่ายความมั่นคงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะลงพื้นที่ชายหาดบางเสร่ร่วมปฏิบัติการจับกลุ่มกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดชลบุรีที่มีคำสั่งให้งดบริโภคสุราหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มนักท่องเที่ยวรวมเก้าคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการออกประกาศและประชาสัมพันธ์เป็นระยะในพื้นที่ชายหาดบางเสร่โดยขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามประกาศอย่างเคร่งครัดผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมายแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มค่ะที่มารวมกลุ่มกันมานั่งดื่มสุราแล้วก็มานั่งบริเวณริมชายหาดแบบนี้จึงต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ต้องขอความร่วมมือเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ยังพบผู้ติดเชื้อรายวันนะคะสุดท้ายก็ต้องดำเนินตามกฎหมายเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราถึงแม้ว่าจะมีการผ่อนคลายแต่ก็ยังมีผู้ติดเชื้อรายวันก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ
ครับ ผ่อนคลายแล้วผ่อนปลนแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถทำอะไรได้ตามอำเภอใจนะฮะ
อืม
ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการกันอยู่นะครับเขามีมาตรการอะไรก็ต้องเคร่งครัดกันหน่อยนะครับ
ค่ะ